นิทานก่อนนอน เรื่อง พันปีแห่งการรอคอย ณ เมืองนาคาพิภพ เมืองที่เหล่านาคราชอาศัยอยู่ เมืองนี้ถูกปกครองโดยท้าวนาคราช ทรงมีพระธิดาเพียงองค์เดียว พระนาม พระนางอัญญารีนาคี ท้าวนาคราชหวงแหนในพระธิดามาก และหวังจะให้พระธิดาเพียงคนเดียว เจอกับคนที่ดีและเหมาะสมกับนาง ด้วยนางและสวามีในอนาคตจะต้องขึ้นเป็นใหญ่ในเมืองนาคาพิภพแทนตน จึงได้คิดจะหาผู้มีบุญญาธิการที่จะเป็นสวามีของพระธิดาและครองนาคาพิภพคนต่อไป ทรงค้นหามานาน แต่กลับไม่เจอกับผู้ใด ทั้งเหล่าบุตรชายของนาคชั้นสูงในเมือง และเจ้าชายต่างเมือง แต่กลับไม่มีใครคู่ควรและเหมาะสมกับพระธิดาเลย และพระธิดาเองก็ไม่ถูกชะตากับชายใด ฮ่า อัญญารี เจ้าถูกใจชายใดที่พ่อหามาให้เจ้าหรือไม่ ทูลท่านพ่อ ลูกไม่ถูกใจผู้ใดเลยเพคะ ถ้าเช่นนั้น ท่านพ่อก็ทรงเลือกให้ลูกเถิด ท้าวนาคราชทรงรู้สึกหนักใจ เพราะต้องการให้พระธิดาเลือกคนที่นางรักและชอบจริงๆ ต่อให้เจอคนที่เหมาะสม แต่หากว่าพระธิดาไม่ถูกพระทัย ตนก็จะไม่ฝืนใจนาง เพราะความสุขของนางย่อมเป็นความสุขของพระองค์ ผู้เป็นพระบิดา เสนาบดีนาคเมื่อเห็นนายเหนือหัวกลุ้มใจ จึงเอ่ยทำลายความเงียบขึ้นมาทันที ทูลองค์นาคราช ถ้าข้าบาทจำไม่ผิด พระองค์ทรงมีพระโอรสบุญธรรมนี่พระเจ้าค่ะ ทรงอาจจะลืมไป ด้วยพระโอรสทรงไปปกครองนาคาพิภพทางหัวเมืองเมื่อ100 ปีก่อน เมื่อท้าวนาคราชได้ยินดังนั้นก็ทรงฉุดคิดขึ้นได้ ใช่ ข้ามีองค์พุทธคิน พระเจ้าค่ะ องค์พุทธคินทรงเป็นบุตรชายในพระสหายคนสนิทที่ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่มากับพระองค์ และข้าบาทได้ยินมาว่าทรงมีความสามารถมาก และที่หัวเมืองไม่มีเมืองใดกล้าลุกลาน ก็เพราะมีองค์พุทธคินนี่แหละ ข้าบาทเห็นควรว่าคนที่เหมาะจะเป็นท้าวนาคราชคนต่อไป และเป็นพระสวามีขององค์อัญญารี ก็เห็นจะมีแต่องค์พุทธคิน ท้าวนาคราชทรงนิ่งคิดอยู่สักครู่ก่อนจะรู้สึกเห็นดีเห็นงามเช่นกัน เพราะว่าก็ทรงเคยได้ยินพระธิดากล่าวถึงองค์พุทธคินบางครั้ง แต่ตนกลับไม่ได้สนใจ ว่าแล้วก็ให้เสนาบดีนาคไปเชิญเสด็จองค์พุทธคินกลับเมืองนาคาพิภพทันที พระนางอัญญารีเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็ดีใจมากโดยเคยเล่นสนุกด้วยกันมา และทั้งสองคนก็ได้มอบหัวใจให้แก่กันนานแล้ว ตั้งแต่ครั้งที่องค์พุทธคินยังไม่เสด็จไปที่หัวเมือง ไม่นานนักท้าวนาคราชก็จัดงานอภิเษกสมรส ให้แก่องค์พุทธคินและพระนางอัญญารี พระธิดาเพียงพระองค์เดียว ทั้งสองพระองค์จึงครองรักกันเรื่อยมา จนกระทั่งท้าวนาคราชสิ้นบุญบารมี ทั้งสองก็ขึ้นครองราชย์และปกครองเมืองนาคาพิภพ ทั้งสองคนปกครองให้เมืองสงบสุขเรื่อยมา แต่แล้วกลับมีสิ่งหนึ่งที่มาทำให้ความสงบสุขหายไป ท้าวเมืองอุดร เมืองพญานาคใกล้เคียง ต้องการรวมเมืองนาคาพิภพไปเป็นของตน จึงได้ยกทัพนาคมาพร้อมกับข้อเสนอที่ว่า ถ้าไม่ยอมสวามิภักดิ์เป็นเมืองขึ้น ตนก็จะทำลายเมืองนาคาพิภพให้สิ้นซาก เมื่อองค์พุทธคินได้ยินสิ่งที่ทูตของเมืองอุดรกล่าวก็ทรงรู้สึกโกรธมาก เพราะนี่เป็นหลังจากที่ท้าวนาคราชพระองค์ก่อนเพิ่งสิ้นพระชนม์ไป นี่ถือเป็นการหยามพระเกียรติต่อตนที่เป็นท้าวนาคราชองค์ใหม่มาก หากตนไม่สู้ นอกจากจะทำให้พระชายาของตนและชาวเมืองผิดหวังแล้ว ยังถือเป็นการผิดสัญญาข้อที่หนึ่งที่ทรงให้ไว้กับท้าวนาคราช ว่าจะดูแลเมืองนาคาพิภพให้ดีที่สุด ว่าอย่างไรเล่าฝ่าบาท นายของกระหม่อมกำลังรอคำตอบอยู่นะพระเจ้าค่ะ สามหาวนัก เป็นแค่นาคชั้นต่ำลิบังอาจมาคาดคั้นเอาคำตอบจากข้า ไป กลับไปเสียท่านนายของเจ้าอยากจะทำสงครามมากนักก็มา เมืองของข้าหาเกรงกลัวต่อผู้ใดไม่ ท่านพี่ องค์พุทธคินเมื่อได้ยินเสียงเรียกของนางอันเป็นที่รักก็ทรงอ่อนลง ก่อนจะเดินเข้าไปกุมมือพระชายาไว้ เป็นการปลอบประโยชน์นาง อัญญารี เจ้าอย่าได้กังวลไปเลย พี่ไม่ยอมให้ใครทำอะไรง่ายๆแน่ จะต้องทำสงครามจริงหรือเพคะ น้องกลัวท่านพี่จะเป็นอันตราย และไม่กลับมาหาน้องเหมือนกับท่านแม่ พระนางบรรจงกอดพระสวามีด้วยกลัวว่าเหตุการณ์จะซ้ำรอย เพราะนางเองก็เคยสูญเสียมารดาไปเพราะสงครามเช่นกัน อัญญารี อย่ากลัวไปเลย พี่จำเป็นต้องแสดงให้พวกมันเห็นว่าเมืองเราไม่ใช่จะรังแกกันได้ง่ายๆ ถ้าเช่นนั้น น้องก็ขอให้ท่านพี่มีชัยและกลับมาอย่างปลอดภัยนะเพคะ ว่าแล้วองค์พุทธคินก็สั่งการให้ทัพนาคาออกไปสู้ศึกทันที ทั้งเมืองนาคาพิภพและเมืองอุดรต่างสู้รบกันจนสะเทือนพื้นน้ำมหาปฐพีเหล่าสัตว์ทั้งหลายต่างพากันหนีตายด้วยเกรงกลัวสงครามของเหล่าพญานาคราช ทั้งสองเมืองต่างสู้รบกันมายาวนานนับ10 ปี และแล้วก็เป็นเมืองอุดรที่เป็นฝ่ายปราชัย แต่องค์พุทธคินกลับไม่ได้ประหัตประหารอริศัตรูของพระองค์ ทรงให้ปกครองเมืองของตนตามเดิม ท้าวเมืองอุดรทรงซาบซึ้งในคุณธรรมมาก จึงยกพระนางชราวดีพระธิดาให้ องค์พุทธคินไม่อาจปฏิเสธได้ เนื่องจากจะเป็นการหยามพระเกียรติท้าวเมืองอุดร และอาจจะทำให้เกิดสงครามขึ้นมาอีกครั้ง และด้วยพระองค์เอง แม้จะชนะศึกก็ตาม แต่ก็สูญเสียมากเช่นกัน และทรงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพระนางอัญญรี พระชายาจะเข้าใจ เมื่อสิ้นสงคราม องค์พุทธคินก็เสด็จกลับเมืองนาคาพิภพ ทรงมองเห็นนางอันเป็นที่รักวิ่งออกมาหาพระองค์ด้วยความดีใจ ทรงเดินไปสวมกอดนางด้วยความคิดถึง น้องคิดถึงท่านพี่เหลือเกิน น้องเฝ้ารอคอยวันที่ท่านพี่จะกลับมาเสมอ องค์พุทธคินคายกอดออกมาทรงจับมือนางอันเป็นที่รักมันแนบใบหน้า พี่คิดถึงน้องเหลือเกิน อัญญรี พระนางชราวดีเมื่อเห็นทั้งสองแสดงความรักต่อกัน ก็รู้สึกทนไม่ไหว ก่อนจะรีบเดินไปหาผู้ที่เป็นสวามีของนางเช่นกัน ท่านพี่ มือของท่านพี่งดงามจริงๆเลยนะเพคะ อ้าว น้องขอฝากตัวด้วยนะเพคะ พี่หญิง พี่หญิงเหรอ ท่านพี่ นางเป็นใครเพคะ นางคือธิดาของท้าวเมืองอุดร และนางเป็น น้องก็เป็นชายาอีกคนของท่านพี่นะเพคะ พี่หญิง ชายาอีกคนเหรอ นี่มันหมายความว่ายังไงเพคะ พี่ น้องหญิง เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไป ฟังพี่ก่อน องค์พุทธคินเมื่อเห็นนางกำลังจะเดินจากไปก็คว้ามือนางเอาไว้ทันทีราวกับกลัวนางจะหนีหายไป ชราวดี เจ้าออกไปก่อน น้องไม่ไปเพคะ น้องจะอยู่กับท่านพี่ ว่าแล้วนางก็เดินมาเกาะแขนขององค์พุทธคินด้วยความออดอ้อน ข้าบอกให้ออกไป เมื่อองค์พุทธคินพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น นางจึงต้องเดินออกไปอย่างไม่สบอารมณ์มากนัก นางเป็นชายาอีกคนของพระองค์นี่เพคะ จะไล่นางออกไปทำไม อัญญารี พี่มีจำเป็นสำหรับพี่ เจ้าคือชายาเอก และเป็นคนที่พี่รัก พระนางเมื่อได้ยินดังนั้นก็ทรงออกจากอ้อมกอดขององค์พุทธคินทันที ข้าคงต้องขอบคุณพระองค์ใช่หรือไม่ ที่ให้ข้าเป็นถึงชายาเอก เหตุใดจึงประชดประชันพี่แบบนี้ ข้าไม่ได้อยากเป็นชายาเอก ข้าอยากเป็นชายาเดียวของท่าน เหตุใดท่านพี่จึงไม่เข้าใจ อัญญารี พี่ขอโทษ พี่จำเป็นจริงๆ ทรงออกไปเสีย ข้าอยากจะอยู่คนเดียว องค์พุทธคินไม่ได้ยินดังนั้น ก็ทรงออกมาด้วยความเศร้าสร้อย ทรงรู้สึกเสียใจมากที่ไม่อาจรักษาสัญญาอีกข้อที่ให้ไว้กับท้าวนาคราช ว่าจะรักและมีนางเพียงผู้เดียวได้ และที่ทำให้เสียใจมากกว่าเดิม คือทำให้นางอันเป็นที่รักนั้นมีน้ำตา องค์พุทธคินหลังจากเสด็จถึงพระตำหนักส่วนองค์ ก็ให้นาคบริวารนำสุรามาให้ทันที ทรงดื่มกินสุราไปมาก จนเราบริวารนาคถึงกับต้องเอ่ยห้าม แต่องค์พุทธคินกลับไม่สนใจใยดี แบบนี้แย่แน่ๆ พวกเจ้ารีบไปตามเสด็จพระนางเถิด เจ้าค่ะท่านหัวหน้า ว่าแล้วเหล่านาคบริวารก็รีบออกมาทันที ได้หวังว่าคนที่จะห้ามปรามได้ก็คงจะมีแต่องค์อัญญารี แต่นางกลับต้องพลันหยุดเดินด้วยมีนายคนใหม่ยืนขวางเอาไว้ พระนางชราวดี มีอะไรให้หม่อมฉันรับใช้หรือเพคะ เจ้าจะไปที่ใด หม่อมฉันจะไปตามพระนางอัญญารีเพคะ มิจำเป็น ข้าก็เป็นชายาขององค์พุทธคิน ข้าจะเป็นคนดูแลเอง เพคะพระนาง ฝ่ายนาคบริวารก็มิอาจขัดต่อประสงค์ของนายคนใหม่ได้ โดยตนก็เป็นเพียงนาคบริวารเล็กๆ และตอนนี้นางก็เป็นถึงพระชายารองขององค์ผู้ครองนคร พระนางชราวดีค่อยๆก้าวเดินเข้ามาที่ตำหนักก็เห็นองค์พุทธคินนอนสลบสลายอยู่บนเตียงพอฤทธิ์สุรามนตราที่นางได้มาจากผู้เป็นมารดาและนางก็แอบให้บริวารของตนเอาไปสับเปลี่ยนกับสุราธรรมดา สุรามนตราได้ผลดีนักเพคะพระนางองค์พุทธคินคงจะหลับถึงเช้า ย่อมเป็นเช่นนั้นพวกเจ้าออกไปได้แล้ว ว่าแล้วนางก็ล้มตัวลงนอนข้างๆองค์พุทธคินทันทีพานสวมกอดเอาไว้ด้วยความเสน่หา ด้านพระนางอัญญรีไม่ได้อยู่คนเดียวเงียบๆก็ทรงคิดได้ว่าพระสวามีคงจะมีเหตุจำเป็นไม่ได้อยากจะผิดคำพูดกับพระบิดาของนางว่าแล้วนางก็รีบไปหาพระสวามีที่ตำหนักทันที องค์พุทธคินประทับอยู่ในห้องหรือไม่ คือ อยู่เพคะพระนางแต่ว่า นางไม่รอให้นาคบริวารเอ่ยอะไรก็รีบเข้าไปหาทันทีด้วยหวังจะแก้ไขความเข้าใจผิดนี้กับพระสวามีให้เร็วที่สุดแต่เมื่อเข้าไปถึงห้องบรรทมกลับตกใจมากพันมือไม้อ่อนแรงและร้องไห้ออกมา เพราะสิ่งที่เห็นคือพระสวามีในร่างพญานาคาสีทองอร่ามตามีเพียงแค่นั้นข้างๆกลับมีนาคีกายสีขาวบริสุทธิ์อยู่ด้วยสองพญานาคเมื่อได้ยินเสียงกลับกลายเป็นกายทิพย์เช่นเดิม ฝ่ายองค์พุทธคินที่เพิ่งตื่นมาด้วยความมึนงงก็รีบรุดมาจับมือของนางไว้ทันทีโดยตอนนี้ไม่รู้จะต้องทำอย่างไรให้นางเชื่อในตัวของพระองค์ เหตุใด ท่านพี่ถึงได้ทำเช่นนี้ สิ่งที่พูดว่ารักข้า ยังจะนับอยู่หรือไม่ อัญญาลี ฟังพี่ก่อน ฟังพี่ก่อน เหตุใดพี่หญิงอัญญาลีถึงรุดเข้ามาเช่นนี้เพคะช่างไม่มีมารยาทเสียจริงสงสัยจะคิดว่าตนเป็นชายาเพียงคนเดียวของเจ้าพี่อยู่กระมัง ข้าคงต้องขออภัยที่เข้ามารบกวนพวกท่าน ว่าแล้วพระนางก็คายกอดและรีบวิ่งออกไปทันที อัญญาลี หุบปากไปเสียชลาวดี อย่าคิดว่าข้าไม่ทันแผนการของเจ้า เจ้าทำให้ข้ากับนางต้องแตกคอกันในเมื่ออยู่เป็นชายาของข้าดีๆไม่ชอบก็จงเลือกเอาว่าจะตายหรือจะไป ข้าจะให้คนไปแจ้งกับพ่อของเจ้าว่าเจ้าไม่ประสงค์จะเป็นชายาของข้า ว่าแล้วองค์พุทธคินก็รีบออกไปจากตำหนักส่วนพระองค์ทันที และรีบเสด็จไปตำหนักของพระนางอัญญรี แต่กลับไม่ทรงพบเห็นนาง เห็นแต่เพียงนาคบริวารของนาง ฝ่ายนาคบริวารเมื่อเห็นนายเหนือหัวของตนก็รีบกุรีกุจอออกมาทันที พวกเจ้าเห็นชายาของข้าหรือไม่ ทูลองค์พุทธคิน พระนางอัญญารีอยู่ที่ห้องของพระบุตรเพคะ องค์พุทธคินเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ และรีบเสด็จไปที่ห้องของบุตรชายตนทันที ที่กลัวว่านางอาจจะโกรธมากถึงขั้นจะพาลูกในไข่จากตนไป เมื่อเสด็จมาถึง ภาพที่เห็นคือนางอันเป็นที่รักกำลังบรรจงรูปไข่ใบใหญ่อย่างทนุถนอม แต่อีกมือหนึ่งกลับถือมีดสั้นไว้ด้วย สร้างความตื่นตระหนกให้กับพญานาคราชเป็นอย่างยิ่ง ว่าแล้วก็รีบเสด็จเข้าไปหานางทันที อัญญารี น้องจะทำอะไร วางมีดลงก่อนเถิด พี่ขอร้อง อย่าเข้ามา องค์พุทธคินพลันหยุดเดินทันที ใบหน้าพลันถอดสี ในตอนนี้ นางอันเป็นที่รักของพระองค์กำลังใช้มีดจี้ที่คอของตนเองอยู่ อัญญารี พี่ขอร้อง พี่รักเจ้า อย่าทำเช่นนี้เลย <laughs> รักเหรอ ข้าไม่เชื่อคนที่ไร้สัจจะเช่นท่านหรอก ข้าไม่ต้องการจะเป็นชายาของท่านแล้ว เพราะความรักของท่านมันทำให้ข้าเจ็บปวดเหลือเกิน อัญญาลี ฟังพี่ก่อน มันไม่ได้เป็นอย่างที่เจ้าคิด ลูก แม่ขอโทษ ว่าแล้วพระนางอัญญารีที่ไม่ได้แม้แต่จะใส่ใจคำพูดขององค์พุทธคิน ทรงบรรจงใช้มีดในมือ แทงเข้าไปที่กลางอกทันที ก่อนที่ร่างของนางจะล้มลง โดยมีองค์พุทธคินรีบเข้ามาประคอง อัญญลี เหตุใดจึงทำเช่นนี้ เหตุใดจึงตัดใจที่ข้ากับลูกได้ลงคอ <laughs> ไม่ว่าข้าจะเกิดชาติหน้าฉันใด และทุกชาติทุกภพ ข้าจะไม่ขอรักท่านอีก อัญญลี เหตุใดจึงพูดจาตัดเยื่อใยกับข้าเช่นนี้ ร่างของนางอันเป็นที่รัก ค่อยๆเลือนหายไปในอ้อมกอดขององค์พุทธคิน โดยที่พระองค์เองก็มิอาจจะทำอะไรได้ พลันทรงนั่งร้องไห้ปานจะขาดใจ ข้าไม่ยอมให้เจ้าจากข้าไป อัญญลี จบไปแล้วนะคะสำหรับพันปีแห่งการรอคอย part ที่ 1 ค่ะ รับชม part ที่ 2 ในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ